ยินดีต้อนรับสู่ HR Auto Review ที่นี่คือสถานที่สำหรับผู้ที่หลงใหลในยนตรกรรมอย่างแท้จริง เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ที่เจาะลึกทางด้านเทคนิค ดีไซน์และประสบการณ์ใช้งานจริง เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ หากคุณชอบรถยนต์ที่ล้ำสมัยเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะระดับท็อปอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับแบรนด์น้องใหม่ที่กำลังมาแรงในโลกของรถยนต์ไฟฟ้า กับรถที่ชื่อว่า 2025 RIDDARA RD6 รถกระบะพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มาพร้อมรูปลักษณ์อันโฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีสุดล้ำและขุมพลังที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง แต่มันจะแข็งแกร่งพอที่จะแข่งกับรุ่นใหญ่ในตลาดได้หรือไม่ มาหาคำตอบกันครับ -1 แบรนด์ RIDDARA คือใคร ก่อนที่เราจะลงลึกในตัวรถมาทำความรู้จักกับแบรนด์ RIDDARA กันก่อน RIDDARA เป็นผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเอเชียที่เน้นพัฒนา รถยนต์ไฟฟ้า 100%โดยมีเป้าหมายในการสร้างทางเลือกใหม่ให้ผู้ขับขี่ที่ต้องการพลังงานสะอาด เทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์ล้ำอนาคต RD6 คือรถกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของแบรนด์ ที่เปิดตัวเพื่อแข่งกับรุ่นดังอย่าง Tesla Cybertruck Rivian R1T และ BYD Shark -2 ดีไซน์ภายนอกอนาคตที่มาถึงแล้ว RD6 สะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์ที่แตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบเรียวแหลมพร้อมไฟ DRL แบบแถบเต็มแนวที่ดูไฮเทคสุดๆ กระจังหน้าเป็นแบบปิด Close off Grille ตามสไตล์รถไฟฟ้าให้ความรู้สึกสะอาดล้ำสมัย เส้นสายตัวรถคมชัดสะท้อนแสงได้สวยงามเมื่ออยู่กลางแดด ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และกันชนหลังที่ออกแบบให้ใช้งานได้จริง รวมถึงฝาท้ายที่เปิดปิดแบบอัตโนมัติ มิติตัวรถใหญ่พอตัวแต่ออกแบบให้ดูไม่เทอะทะด้วยการใช้เส้นสายที่ไหลลื่นและโครงสร้างแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านลม -3 ขุมพลังไฟฟ้าแรงเร็วและประหยัด หัวใจของ RD6 คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า 100%ที่พัฒนาเองโดย RIDDARA มาพร้อมมอเตอร์คู่ Dual Motor ให้กำลังรวมสูงสุด 420 แรงม้า และแรงบิด 620 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 5.8 วินาที ซึ่งเร็วมากสำหรับรถกระบะ แบตเตอรี่ขนาด 88 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งสูงสุดถึง 580 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC และรองรับการชาร์จเร็วแบบ DC ที่สามารถชาร์จจาก 30-80% ได้ในเวลาไม่ถึง 30 นาที อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Regenerative Braking ที่สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานจริงและประหยัดพลังงานมากขึ้น -4 การขับขี่ความนุ่มนวลที่มาพร้อมความมั่นใจ แม้ RD6 จะเป็นรถกระบะแต่การขับขี่นั้นให้อารมณ์เหมือน SUV หรู ช่วงล่างแบบอิสระ 4 ล้อพร้อมระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติทำให้ขับนุ่มนวลในเมืองและมั่นคงบนถนนขรุขระ พวงมาลัยน้ำหนักดีตอบสนองแม่นยำและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport หรือ Off-Road ทำให้ RD6 เป็นรถที่ขับสนุกในเมืองลุยได้ทุกสถานการณ์ ขีดขีดขีด 5. ภายในเทคโนโลยีจัดเต็มเหมือนอยู่ในรถหรู เมื่อเปิดประตูเข้ามาใน RD6 คุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยและความเรียบหรู คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วแบบทัชสกรีนเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto จอแสดงผลผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิตอลขนาด 12 นิ้วพร้อมระบบ HUD Head Up Display ที่ช่วยให้คุณเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน เบาะนั่งเป็นหนังแท้นุ่มสบายรองรับสรีระพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศทั้งด้านหน้าและหลัง ที่ชาร์จไร้สาย 2 จุดช่อง USB-C หลายตำแหน่งและหลังคาพาโนรามิกเสริมความโปร่งโล่งสบาย ขีดขีดขีด 6. เทคโนโลยีและความปลอดภัยเกินคาดสำหรับกระบะ RD6 มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบจัดเต็ม อาทิ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน AEB ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKA ระบบเตือนจุดอับสายตา VSM ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ACC กล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมมุมมองใต้ท้องรถ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบ OTA Over the Air สำหรับอัปเดตซอฟต์แวร์และระบบควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนที่สามารถสั่งล็อก ปลดล็อกสตาร์ทรถหรือเปิดแอร์ได้จากระยะไกล ขีดขีดขีด 7. ความอเนกประสงค์พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ ด้วยระยะฐานล้อยาวและการออกแบบที่ชาญฉลาด RD6 มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่ พร้อมปลั๊กจ่ายไฟแบบ V2L Vehicle to Load ที่สามารถต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าในแคมป์หรือที่ทำงานได้ทันที ความสามารถในการลากจูงอยู่ที่สูงสุด 3,000 กิโลกรัม และรองรับน้ำหนักบรรทุกมากกว่า 1,000 กิโลกรัมทำให้มันเป็นรถที่ใช้งานได้จริง ไม่แพ้รถกระบะดีเซลทั่วไป ขีดขีดขีด 8. ราคาและความคุ้มค่าทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจ แม้จะเป็นรถไฟฟ้าแต่ RD6 ตั้งราคามาอย่างแข่งขันได้โดยในบางประเทศเริ่มต้นเพียงประมาณ 1.3 ล้านบาท หรือเทียบเท่า เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นกำลังขับเทคโนโลยีความสะดวกสบายและต้นทุนการใช้งาน RD6 กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดรถกระบะไฟฟ้าณขณะนี้ ขีดขีดขีด 9. สรุป RD6 คืออนาคตของรถกระบะหรือไม่ คำตอบคือ ใช่และมากกว่านั้น 2025 RIDDARA RD6 ไม่ใช่แค่กระบะไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น แต่มันคือการบอกโลกว่า รถกระบะไม่จำเป็นต้องเสียงดังกลิ่นน้ำมันหรือแรงกระชากเท่านั้นถึงจะเจ๋ง มันเงียบแต่ทรงพลัง มันดูหรูแต่ใช้งานได้จริง มันล้ำแต่ขับง่าย หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ละทิ้งความแรงและมอบเทคโนโลยีล้ำยุค RD6 คือคำตอบ ขีดขีดขีด OUTRO และนี่คือรีวิวเต็มของ 2025 RIDDARA RD6 บนช่อง HR Auto Review หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ คุณคิดว่า RD6 เหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณหรือไม่ หรือคุณยังเลือกกระบะดีเซลอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันที่ HR Auto Review